ชัยนาทบอกต่อมาแล้วจ้า มาแจกพิกัดร้านตัดแว่นปึ้งๆในชัยนาทกรอบบวกเลนส์แค่ 990 บาทร้านแว่นตามองเด้
ที่
สาขาเทศบาลเมืองชัยนาทอยู่ใกล้กับธนาคารกรุงไทยป้ายส้มๆแบบนี้นะ ย้ำอีกทีนะคะว่ากรอบบวกเลนส์แค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ และที่ดีมากๆคือเขามีประกันแว่นตาที่เรียกว่า
ค่ะ
BVAX Warranty หากใส่ไม่สบายตาเปลี่ยนเลนส์จนกว่าจะใส่สบายตาภายใน
ห
1 ปีได้เลย พร้อมส่วนลดกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือสูญหายถึง
ให้
50% เพียงนำใบแจ้งความมายื่นนี้เหมาะกับคนขี้ลืมอย่างเรามาก
อัน
และยังมีบริการล้างแว่น ปรับดัดแว่นเป็นบริการฟรี สามารถเข้าไปใช้ได้ในทุกสาขา
โดยไม่
ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้ามองเด้ก็ได้นะ และเขาก็ยังมีกรอบแว่นสายตาและแว่นกันแดดให้เลือกหลายแบบหลายแบรนด์วิสเลแบนโบรอนก็มีนะโดยจะมีพนักงานคอยบริการให้คำแนะนำเลือกแว่นให้เข้ากับรูปหน้าเราด้วย
อย่างแบน โดย
และขั้นตอนการตรวจวัดสายตาของเขาก็ละเอียดมาก ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมีผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาและนักทัศนมาตรหรือหมอตาให้คำปรึกษา จนกว่าเราจะได้ค่าเลนส์ที่ใส่สบายตาและเหมาะกับค่าสายตาของเราที่พอตัดแว่นเสร็จแล้วนะคะ
สุด
เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะมารับแว่นเองที่ร้าน หรือจะให้เขาจัดส่งไปที่บ้านใครอยากมาลองวัดสายตาฟรีหรือจะพาผู้ใหญ่ที่บ้านมาตัดแว่นให้มาที่ร้านแว่นมองเด้ได้เลยนะ
ข้าง แน่น
แว่นดีราคาถูกประกันแน่น ตามมาได้เลยที่มองเด้สาขาเทศบาลชัยนาท